สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาดูการ ประดับติดคริสตัล ฐานองค์พระประธานในมหาวิหาร วัดไหนครับ
อุทัยธานีค่ะ
อ๋อ เผื่อมีวัดไหน เขาสนใจจะติดต่อช่าง อนุญาตบอกเบอร์ได้ไหมครับ
อ่า ได้ได้ค่ะได้
ครับผมครับผม เบอร์ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สองแปด
สี่สองแปด
เจ็ดแปดสองสี่ค่ะ
เจ็ดแปดสองสี่ชื่อช่างครับ
อ่าปิรานีค่ะ
ปีลานีจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับผมท่านผู้ชม ถ้า ดูช่อง YouTube นาคบัว สนใจอยากจะได้ช่าง ตกแต่งติด คริสตัลหรือว่าเพชรอะไรต่างๆ ความสวยงามตรงนี้ก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรนี้ ครับวันนี้เป็นบุญวาสนาของท่านผู้ชมนะครับ วิหาร วิหารองค์พระปฐม นี่เป็นภายในนะครับภายในแห่งวิหาร ที่เราดูด้านนอกเมื่อสักครู่นี้ ครับในเสาสวยงามมากเลย สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ ดูบัวบัวด้านบน ครับนี่ครับ ภายในพระวิหาร องค์พระปฐม วัดจันทร์ตะวันตก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ใหญ่โตใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็สวยงามวิจิตร ตระการตา ครับท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นพระพุทธรูป ครับตอนนี้ช่าง ตกแต่งหรือว่าติดคริสตัล วันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่านผู้ชม เดินดู พระวิหาร สมเด็จองค์ปฐมที่ วัดจันทร์ตะวันตก ภายในวัด ทางเราจะพาท่านผู้ชมเดินชมดู การสร้างพระวิหารโดยรอบ เริ่ม ตั้งแต่ทางด้านหน้าแล้วก็อ้อมไปด้านหลัง รอบพระวิหารเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา ไปเดินดูชมด้วยกันครับ วิหารหลวงปู่สุน
สมเด็จองค์พระปฐม
อ๋อ วิหารสมเด็จองค์พระปฐม
ครับ
เขา สร้างมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สิบกว่าปี
คาดว่าจะ เสร็จปีนี้หรือว่า
โอ้อีกหลายปี
เหรอ
หลายปีอยู่
พอจะทราบไหมงบประมาณ
ไม่ทราบเลยนะ
หลาย
อืมไม่ทราบ
หลายสิบหลายร้อยล้านแล้วช่างอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ผมอยู่สุพรรณบุรีอะ
อ๋อรับงานอย่างนี้
ครับผม รับงานเกี่ยวกับวัดโดยตรงเลย
พอ พอ มาลงมือนี่หลายปีแล้วทีเนี้ย
สิบกว่าปีแล้ว
เหรอ
ครับ
เป็นชื่อช่างอะไรเผื่อมีคนมีวัดอื่นเขา
อ๋อ
ชอบเพราะว่าผม เอ่อ YouTube ช่องนาคบัวอยู่บารกรรมก็จะ
ครับ
ไปถ่ายตามวัดตามอะไรเนี่ยเพื่อ เผยแพร่
ครับ
แล้วส่งเสริมช่างที่มีฝีมือ
ครับ
ชื่อชื่อ
ชื่อช่างสมฤทธิ์
สำริด
อ่าอยู่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
อ่าทำงานเกี่ยวกับงานประติมากรรมเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ทำมาหลายที่
หลายที่ครับผม
ประสบการณ์ก็น่าจะ
ทำมาหลายที่
หลายจังหวัดหลายที่
โอ้หลายจังหวัดหลายที่เลย
มีมีเบอร์โทรติดต่อไหมเผื่อวัดไหนเขาดูคลิปนี้คลิปนี้มันจะไปได้ทั่วไทยทั่วโลก
ครับ อ๋อศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
สองแปดศูนย์เจ็ด
สองแปดศูนย์เจ็ดนะครับช่าง
ครับ ครับผม ช่างสมฤทธิ์
ช่างสมฤทธิ์
ครับ
ครับจังหวัดสุพรรณ
จังหวัดสุพรรณบุรี
นะครับ ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับช่างครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับวิหารสมเด็จพระปฐม สมเด็จพระพุทธ สิขีทศพล ที่หนึ่ง วัดจันทร์ตะวันตกพิษณุโลก พระอุบาลี อัตตุโล อันนี้น่าจะเป็น ด้านทางทิศตะวันตกครับท่านผู้ชม วิหารองค์พระปฐม สวยงามครับเป็นวิหารทองคำ สีทองคำ วิหารองค์พระปฐม สีทองคำสวยงาม วันนี้ช่องนาคบัวพาท่าน มาเที่ยว ชมวิหาร อันสวยงามวิจิตรการตาที่วัดจันทร์ตะวันตก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สวยสดงดงามครับ ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวช่องนาคบัวจะพาท่าน ไป เที่ยววัดต่างๆในเขตอำเภอบางระกำและอำเภอเมือง ภายในจังหวัดพิษณุโลกบางส่วน ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งดำเพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ